ายนะหัวข้อเนี้ย
เออ
เนี่ยทำง่ายมากเลย เหรอ
ถ้างั้นแกทำให้ฉันหน่อยสิ ฮะ
จะบ้าหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ ฉันจ้างแกเลยก็ได้ ทำให้ฉันหน่อยดิ
ไม่ แกคิดดูถ้าแกให้ฉันทำงานให้แกแล้วเวลาแกสอบอ่ะถ้าแกสอบไม่ได้แกต้องลงเรียนใหม่ค่าหน่วยกิตมันแพงนะเว้ย
โอ๊ย ฉันไม่เข้าใจเลยจะเรียนไปทำไมหนังสือเนี่ย ยากก็ยากเหนื่อยก็เหนื่อยปวดหัวจะตายอยู่แล้ว
เนี่ยง่าย เรื่องเรียน
เที่ยวกันไหม
ก็บ่าย 3บ่าย 4อ่ะ
โอ๊ย จะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
คนจนๆอย่างเราอ่ะมันไม่ค่อยมีโอกาสดีๆมาถึงหรอกเว้ย การเรียนเนี่ยแหละมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นได้อ่ะ
ความคิดแกเนี่ยโคตรเชยเลยว่ะ โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว ฉันเห็นคนเรียนไม่จบแล้วชีวิตดีก็มีตั้งเยอะ
ก็คนพวกนั้นเขาเก่งกว่าเรามากไงหรือไม่เขาก็รวยกว่าเรามากอ่ะเราจะไปเทียบกับเขาไม่ได้หรอกเว้ย อย่างเราอ่ะแค่มีงานทำมันก็ถือว่าดีแล้ว
เรียนเพื่อไปทำงานงกงกงกเป็นลูกจ้างให้เขาจิกหัวใช้เมื่อไหร่จะสบาย
ชีวิตคนอย่างพวกเราอ่ะ มันก็ต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ปะวะ
แกคอยดูเถอะ ฉันจะสบายให้ได้ คนอย่างฉันเนี่ยจะไม่ยอมไปเป็นลูกน้องใครเขาหรอก
ก้าน ก้าน
ชา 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 ที่ผ่านมา ฉันคิดมาตลอดเลยนะ ว่าฉันนี่ดีกว่าแกทุกอย่าง สวยกว่าแก เก่งกว่า ฉันไม่เคยเชื่อคำพูดแกเลยแม้แต่คำเดียวอ่ะ ฉันคิดว่าแกไม่มีวันได้ดีกว่าคนอย่างฉัน ทำไมอะแก ทำไมอะแก ทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย ชา ชอน
ช
ชอน
กลับกันยังอาชา
ชอน ชอนจะไปไหนเหรอ ชอนพาก้านไปด้วยนะ นะ ก้านอยากออกไปจากที่นี่อะ ชอน ก็ชอนเคยสัญญากับก้านไง ชอนจำได้ไหมว่าชอนจะอยู่ข้างๆก้านอ่ะชอนจะไม่ไปไหนชอนสัญญากับก้านอ่ะ
มันสายไปแล้วก้าน ก้านเองไม่ใช่หรอ ที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ ก้านเลือกเองนะ ไปเถอะ ที่แบบเนี้ยไม่เหมาะกับเราหรอก
ชอนชอน ชอนอย่าไปไหนนะ ชอน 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 ช
เป็นอะไรน่ะ เสียงดังไอะอะไปถึงข้างนอกแล้ว
ชน ชน
โอเคไหมเนี่ย ว่าไงนะ
ชน
ชอนเชิญที่ไหนไม่เห็นจะมีใครเลย ตะโกนซะเสียงดัง เดี๋ยวพวกมันก็แห่กันเข้ามาหรอก เงียบๆสิ
แค่อยากออกไปจากที่นี่จริงๆอะให้ฉันออกไปนะ ช่วยฉันหน่อยนะ ให้ฉันออกไปนะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ
โอ๊ย ใครๆมันก็อยากออกไปกันทั้งนั้นแหละ คนที่นี่ส่วนใหญ่นะ มันก็โดนหลอกกันมาทั้งนั้น แต่ที่ยังอยู่ เพราะมันไม่มีปัญญาออกไป เลิกคิดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ได้ละ เสียเวลา เตรียมตัวไปทำงานได้แล้ว หยุดบ้าสักที น่ารำคาญ
ที่ฉันต้องการนั่นคือจะต้องได้ ไม่ว่ามันยากเย็นเท่าไร จะต้องใช้อะไรแลกมาก็ต้องยอม ที่ฉันต้องการจากเธอคือหัวใจฉันยอมแลกด้วยกายใจฉันแต่ไม่เลย ไม่เคยได้เลย